สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู้ครูสู้คนเนาะวันนี้สิมาเฮ็ดคลิปไปสนามกอบ์ฟอีพีสองพี่น้องซึ่งอีพีหนึ่งเขามาแล้วแต่เขาไม่ได้ลงเดินเนาะเขาจะมาเฮ็ดอีพีสองว่าเขาจะได้ลงบ่ตัวนี้เป็นเครื่องสนามกอล์ฟสนามกอบแม่ของกอบเนาะเป็นเสื้อในสีขาวเขาเป็นแค่ดีเสริมเนาะเได้ใส่หมวกสีขาวนะ ใส่ทรงทํำใส่เกอือบแผ่นนากศินั่งรอท้ายู่คอเตอร์วันนี้บ,บเพื่อรอท้าแขกมาเนาะแขกมาเราก็ครับหาก็โตท้าก็จะอ่านคิวเนาะไปตามคิวเพื่อสิงลงเดินเนาะโอเคตอนนี้เป็นบรรยากาศของสนามกอล์ฟของครอบเป็นเซา,าเนะ งงนะกเริ่มมาลตอนนี้เป็นรถก๊อบนะทุกคนนะรถที่เขาขี่ไปตีก๊อบเนาะอยู่ทีเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ของโมน,นาแคดดีทุกคนยสเอียนคิวตามนี้เนาะอยู่เคาน์เตอร์นี้เนาะ เคดีต้องลงเดินไปทำสูตรน,นี่ทุกคนบอลน,นี้จะเป็นบอนอ่นนังฮับเครกทุกคนนางฮับเครียกเค้มาแล้วก็ฮับเสียถุงไวน้นี่ทุกคนนะเสียถุงไว้บอลอ่นโตตัวนี้โตตั้งถุงเนาะแล้วก็อ่านคิวไปตามคิวดู นี่เป็นร้านจอดรถแม่ของก๊อบตอนเศร้า้ะทุกคนบุหันมีภัยมาเถอตอนนี้ตอนเซาอยู่ น,นีนนนนน้เป็นทางหน้าทางขึ้นเคาน์เตอร์สนามกอล์ฟนะทุกคนเป็นด้ายงามทางามเพี่งรองทางหน้าก็จะซีไซนอันต้นไม้งามเนาะทุกคนประดับประดาทางหน้าทางขึ้นตกแต่งสวยงามทุกคน เธอจะเป็นเคาน์เตอร์อของสนามกอล์ฟนะทุกคนเนาะแขกมาเขาก็ขึ้นกันจะขึ้นไปนี่เนาะแล้วก็ลงไปสนามกอล์ฟ เป็นเคาน์เตอร์ของสนามกอล์ฟทุกคนที่เป็นอาคารสองซัน เนี่ยบอลทับแขกทุกคนต้นไม้งามนะมีทุงลาวทุงเกาหลีนะทุกคนตึกทับแขกสนามกอบแม่ของกอบทุกคนไปได้ไปได้มาเนาะไปยังมาตีกอบก็มาตีได้เด้อ นี้จะเป็นด้านหลังของเคาน์เตอร์ทุกคนเนาะแค่เขึ้นซีลอกมานี้แล้วก็เขึ้นมาสนามได้แล,ล้วก็ไปตีกรอบอยุ่มหนึ่งขึ้นไปทุกคนเนาะซึ่งสนามกรอบมันจะมีหลุมตั้งแต่หลุมหนึ่งหอดลุมสนะิบแปดเนาะหลุมหนึ่งหอดลุมสิบแปดนี่มีคนกำลังหุบฟันคนกำลังตีกรอบ นี้เป็นเดินซ้อมพัดนะทุกคนซนะึ่งเพื่อนกำลังรีดอยู่ทุกคนในวงเ,เดินซ้อมพัดนี่ทุกคนง,งามๆเลยซ้อมพัดนำกอบแม่ของกอบเด้อทุกคน เจสีมาพัดเนาะพัดสองหูนี่เนาะเดินซ้อมเนาะซึ่งอยู่ในเถิงกับิะเป็นยังซี่เลยทุกคนเนาะทุกหลุมเนาะตั้งแต่หลุมหนึ่งเขาหลุมสิบแปดสกินซ้อมพัดเนาะนงามงซี่ยหละ นี่สิเป็นหลุมหนึ่งนะทุกคนเนาะอันนี้เป็นมุดสีฟ้าของหลุมหนึ่งซึ่งมุดสีฟ้าเป็นมุดของโปรเนะาะภัยที่ตีเก่งๆขจจะสมาตีมุดฟ้าอันนี้กีทออนที่ออฟเนาะที่ออฟทางซ้ายทุกคน เวลาก็เจ้าอันแคดดี้มาก็เจ้าเสียตักสายเนาะเพื่อต้นใดที่แคกตีหน้าปูกทุกคนก็จะเสียเอาสายนี่ไปท็อปเพื่อให้สนายมายังคงความสวยงามคือเก่าเนาะในกรีนสัมผัสเมื่อกี้เนาะ หลุมหนึ่งทุกคนสนามกอบในกองกอบหลุมที่หนึ่งนี่ทุกคนเนาะอันนี้เป็นมุดขาวเนาะเป็นมุดข,ของอันคนธรรมดาตีตัวนี้เนาะทางน้าจะเป็นมุดสีแดงเนาะเป็นคือกั้แล้วตัวเป็นสีแดงทางน้าจะเป็นมุดของอผู้หญิงเนาะผู้หญิงตีมุดสีแดงตอนนี้ก็จะชีนแนะนำทุกคนเนาะ เป็นปลายแนะนำอันนี้เอิ้นมาหลุมที่หนึ่งเนาะพาซี่เนาะหลุมที่หนึ่งพาซี่อันนี้ระยะมุดแดงเนาะมุดฟุ้งยิงเนาะสามร้อยสี่สิบสองหลามุดสีขาวสามร้อยหกสิบห้าหลาเนาะมุดของผู้ชายแล้วก็มุดปลูเนาะมุดสีฟ้าตัวตัวนั้นเนาะกคนเนาะาตัวนั้นแมนสามร้อยเก้าสิบหลาเฮดิแคป แล้วขวบยากง่ายของหลุมนี้แม่นสาบเนาะอันนี้เป็นจุดที่เหาที่ออบนะทุกคนเนาะจุดเริ่มต้นที่ออบตีหันเป็นห้องทุกคนเนาะเป็นลุปเนาะตอนแท้ในปูนจะมีน้ำทุกคนเนาะตีมันนี่จะเป็นโค้งมาขวบเครื่องว่าภาษาก็เคเอิองว่าล็อกแรกขวบทุกคนเนาะ นี่บรรยากาศของหลุมหนึ่งตอนเช้าทุกคนนะสนามกอบแม่ของกอบงามๆทุกคนนะงามนี่ตอนนี้เราก็ได้ทงแนละ้วทุกคนนะเคลลี่กับเริ่มมากันแล้วนะฮะได้สิบพิหารลูกค้ากันนะได้ทงแล้วนี่ได้ยางมนาะทุกคนอนะ่ะ ตอนนี้เขาก็มางวดลุ่ม15้นะทุกคนเนาะซึ่งเป็นคดีเขาก็จะได้ใส่นีเนาะใส่แมสเนาะช่วงในโควิดระบาดเนาะอ,อันนี้ไปถงฮะลงเมื่อนี้เนาะเป็นเล็กเนาะเล็กอไมเล็กต่างๆานะทุกคน ตอนนี้เราก็ลงเดินแล้วล้วเนาะสิแปดหลุมยางเอายางสิบแปดหลุมก็ได้ได้แสนกีบนะมัเพราะว่าเราลงให้แคอ่อีปุ่นเนาะที่ว่าแล้วสำหรับอีพีหนึ่งเนาะยังดงก็ากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเนาะขอขอบใจ